ใส่ปุ๋ยที่ใส่เลย น่าตัวเมียดิ
นี่ หน้าใหม่ยังไม่ได้จับปู เฮ้ย
รุย
นี่มาไปจับปู นี่
ทำอะไรครับพี่
ใส่ทับทิมครับ
ทับทิมที่เขากินนะ
ครับ ช่างบ้านนอกก็อย่างนี้เลยครับ
ทำอะไรครับ
ร่อนสายครับ
มีความสุขไหมพี่
ก็ มีความสุขครับ
มีความสุขที่เราทำเหรอ
อยู่บ้าน ครับผม
สุดยอดเลยครับ
ได้มองเมียผม
มีใครวะ
มีใครวะ วันนี้นะครับเราจะเปลี่ยนอะไรบ้างครับ ไอ้สู้ตัวไหนยังไม่ตอบ
อ๋อ
เสด็จกี่เฮาไอ้ขลามดิง
ทับทิม นี่ก็หัวรัด ไอหัวรัดสายหม้อน้ำ
นี่ครับ
แล้วก็ชิวหน้า
นู่นชิวของเราครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับตอนเปลี่ยน อันนี้เป็นชิวครับพี่พี่ขอดูชิวหน่อย
แพ้ครับผม
นี่คือชิวชิวใหม่นะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดู ว่ามันจะหล่อขึ้นไหมหล่อเหมือนช่างไหม
รถรอแต่คนไม่รอครับ
ช่างหล่อไหม
รถไม่แรงหรอกคนมันแรง
สายเรานะสายลิตบาทสายลิต ตอนนี้เราก็กำลังถอดชิวปลอมออกนะครับ
ขายครับขายครับผม
แท้เทียมเทียม แท้เทียมเทียม
เทียมเทียมแท้ๆครับผม
<laughs>
เทียมแท้ๆครับผม
เย็ดเค
ใครไม่มีใส่มาเอาได้ครับอุซิฟี่ครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ไม่รู้ครับตามเจ้าของเขา
นี่ครับชิวใหม่ครับ เออ ใครเน่
เฮ้ย
เย็ดจระเข้ ทำเยอะครับร้านนี้ โครงผุโครงพังก็มา เอามาซ่อมได้ที่นี่นะฮะ แนววิกเตอร์สีแดง ขายนะครับคันนี้นะฮะ
ยี่สิบหกใบเทา
ของแท้
เทเลยครับ
ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะฮะ เป็นชิวใหม่นะครับที่เจ้าของซื้อมาใส่ใหม่นะ สวยขึ้นเลยสวยขึ้นเยอะ
เดี๋ยวครับขอเสียงหวานๆนะครับผม หวานหวานครับขอหวาน
เป็นยังไงบ้างครับ ของใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
มือมือแต่ไม่ราศีเด็ก
รู้สึกดีไหม
ยอด
สุดยอดเลย ครับคลิปนี้มีแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ